ท่า Kettlebell Swing ยืนกว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อย จับ Kettlebell สองมือ แขนเหยียดตรง ดันสะโพกไปด้านหลัง หลังตรง ไม่ใช่การย่อตัวแบบ squat ใช้แรงสะโพกเหวี่ยง Kettlebell ขึ้น ให้สูงระดับอก แขนยังคงเหยียด ควบคุม Kettlebell ลงอย่างมั่นคง แล้วดันสะโพกกลับไปด้านหลัง เหวี่ยงซ้ำๆตามจังหวะของตนเอง อย่างน้อย 15-20 ครั้งต่อเซต ทุกเหวี่ยงคือพลังใหม่ของตัวเรา เหงื่อวันนี้คือสุขภาพที่ดีในวันหน้า ไม่มีใครแก่เกินกว่าจะเริ่มฟิตได้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Silver Fit Life แล้วมาแข็งแรงไปด้วยกันค่ะ